โอเคในฐานะที่หลวงพี่ก็เคยอบรมสามเณร มานะ เมื่อวานนี้ก็ทำคลิปไปลงไปเนี่ยก็เห็นว่า มีโยมบางท่านเขาก็บอกว่าเอ๊ะหนูเก่นแก้วเกินไปหรือเปล่าก็ให้หลวงพี่ช่วยอบรมหน่อยนะแต่วันนี้เรามาวัดเนี่ยคือเรามาเนี่ยมาหาพระเนี่ยเราก็จะต้องฝึกอบรมก่อนนี่กลับมาพระเนี่ยเรามาพระมาหาพระเนี่ยเราก็ต้อง เคารพนอบน้อมกับพระรู้ป่ะแม่เราไหว้พระไหม แล้วพระไปไหว้แม่ได้ไหม เพราะฉะนั้นเรามาหาพระเนี่ยเราก็ต้องเป็นเด็กที่นอบน้อมเข้ามานะอย่ามือแข็งหัดมืออ่อนรู้เปล่าเวลาพูดแล้วก็พูดแบบ มีสัมมาคารวะมันเป็นวิถีของชาวไทยรู้ป่ะแล้วเขาจะทำให้คนผู้ใหญ่เห็นเขาก็จะเมตตาเรา นะ หลวงพี่ถ้ามาบ่อยๆหลวงพี่ก็จะฝึกนะอันนี้ก็ลองมาฝึกดูก่อนอ่ะลองกราบดูสินั่งคุกเข่าไหมลูกอ้าวละ นั่งคุกเข่านะเอาเลยลองกราบสิที่สอนไว้อ่ะ
อัญชลีวันทา
อ้าวอ้าว
อภิวาท
อ้าวเก่งมากลองอีกที3 ครั้งลูก
อัญชลีวันทาอภิวาท
อ้าวดีมาก
อัญชลีวันทาอภิวาท
นั่นแหละเก่งมากลูกเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่งพับเพียบให้เรียบร้อย เรามาวัดเรามาอยู่กับวัดเมื่อกี้ถามว่าเรื่องรวยเรื่องจนใช่ไหม ไอ้เรื่องรวยเรื่องจนอ่ะมันแล้วแต่ เรื่องของ ต้นทุนนะเรามีต้นพนมมือไว้เวลาคุยกับพระพนมมือมันอยู่ที่ต้นทุนของคนบางคนเขาต้นทุนมาดีนั่งตรงๆลูก นะบางทีเขาต้นทุนเขามาดี เขาก็มีสิ่งที่ดีมีอำนวยอวยพรมีผลประโยชน์ที่เขาได้มาตั้ง ในที่เขาเกิดมาเขามีดีมาเลยแต่เราเกิดมาจนมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิดอะไร แต่ว่าเรามาจนเราเป็นคนดีปฏิบัติดีทำดี ตั้งใจเรียนหนังสือความรู้แหละมันจะทำให้เรารวยได้นะมีเงินใช้มันก็หมดแต่มีความรู้ยิ่งใช้ มันยิ่งได้ ฮะเพราะฉะนั้นน่ะในสังคมปัจจุบันน่ะรู้เปล่าแล้วเราต่อไปอ่ะ เราก็จะเป็นคนโตขึ้นอีกเพราะฉะนั้นเนี่ย หลวงพี่ก็ถ้าเกิดเรามาที่วัดบ่อยๆหลวงพี่จะเป็นคนอบรมแล้วก็จะบอกนะรู้เปล่าเวลาเราจะพูดกับพระแล้วก็มีสัมมาคารวะเดี๋ยวพระท่านก็รักแล้วโตขึ้นก็เป็นคนดี คนดีถามว่าบางคนบอกว่าคนดีทำยาก คนชั่วทำง่ายไม่ใช่หรอก
คนชั่วเขานรกเป็นยังไง
นรกอ่ะนรกมันมีสองอย่างคือนรกในอุดมคติกับนรกแห่งความเป็นจริง นรกในโลกมนุษย์ก็คือคลุกตารางเห็นนะความทุกข์นั่นน่ะมันจะเนี่ย
มันก็จะลงหม้อลาวา
ถ้าเกิดนรกในอุดมคติก็คือในเรื่องของสิ่งที่ล่วงลับหรือตายไปแล้วเนี่ย ก็จะเกี่ยวกับว่า จริงๆเราเห็นน่ะที่เราเห็นว่ามีกระทะทองแดงนู่นนี่นั่นใช่ไหมมันเป็นในอุดมคติของคนที่
เราจะเลือกทางไหนเหรอ
ใช่นี่ว่าทางเลือกก็จะให้เลือกสองทางก็คือทำดีหรือทำชั่วแค่นั้นแหละนะนี่ว่ามันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยอีก ให้ที่เราได้เรียนรู้ต่อไป เพราะฉะนั้นน่ะเราหลวงพี่พยายามจะบอก
ถ้าบอกท่านสวรรค์ให้เป็นสัตว์ได้ไหมถ้าหนูเกิดเป็นสัตว์
คนเราเนี่ยถ้าเกิด ในคติของพุทธศาสนาเนี่ยเขาจะบอกว่าคนเราเกิดมาเยอะแล้ว เป็นมาหมดแหละแต่โชคแต่ ชาติเนี่ยเป็นชาติที่ว่าเรามีบุญ เราก็ได้มาเกิดมาเป็นคน ใช่ไหมเกิดเป็นคนที่มาต้นทุนที่เราทำมาตั้งแต่อดีตอันนี้เราไม่รู้หรอกแต่เราได้เกิดมาเป็นคนและมีมือมีเท้ามีหัวสมองมีความคิด ทำความดีไว้ก่อน พอสุดท้ายแล้วเราต้องเดินไปถูกความตายกันหมดใช่ไหมแต่ตอนนี้เราเด็กเราก็ฝึกไว้ เราต้องไปเจออะไรอีกเยอะแต่ขอให้มีหลักเอาไว้ก่อนเนาะโอเคนะมาคุกเข่าลองกราบใหม่สิลองอีกทีนึงลองอีกทีนึงโอ้ยเปลี่ยนจากแปลงจะมาวานนี่เลยอ้าว
อัญชลีวันทาอภิวาท
เออ
อัญชลีวันทาอภิวาท
เออ
อัญชลีวันทาอภิวาท
อ้าวเก่งอ้าวสาธุพนมมือบอกสาธุนะบอกสาธุอ้าวพอแล้วสาธุ สาธุหน่อยสิสาธุ สาธุยังไงสาธุพนมมือไว้พนมมือไว้บอกสาธุ
สาธุ
ดีมากเอาละ